ข่าวดีมีเฮนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนี้เติมเงินบัตรคนจนคนละครึ่งเฟสหกเข้าครม.กลางเดือนพฤศจิกายนนี้มีมาตรการอะไรบ้าง วันนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกตที่นี่นะคะ เพจสาระดีกับพี่เกต วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ ใครที่ติดตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนี้อยู่นะคะ หลังจากที่โพสต์ไปแล้วเนี่ยมีหลายคนเลยนะคะ อยากได้คนละครึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเพิ่มกำลังซื้อเติมเงินบัตรคนจนนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีข่าวอัปเดตออกมานะคะ ว่าจะมีมาตรการไหนบ้างนะคะ แล้วก็เตรียมเข้าครม.กลางเดือนพฤศจิกายน ก็สรุปรวมมาให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลย เมื่อวานนี้นะคะ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจากที่ประชุมครม.นะคะ เกี่ยวกับแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็บอกว่าจะคล้ายๆกับมาตรการที่เคยออกมาแล้วนะคะ ไม่มีมาตรการใหม่หรือรูปแบบการใช้สิทธิ์ใหม่ๆ เพื่อที่ว่าจะให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ซึ่งโครงการที่ผ่านมาก็เป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วนะคะ แหล่งที่มาของเงินงบประมาณนี้ก็จะมาจากงบส่วนกลางและก็เป็นเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ส่วนจะกวาดมาทั้งหมดหรือไม่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งมาตรการนะคะที่เตรียมไว้นะคะ ก็เช่นคนละครึ่งเฟสหกนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยดูอยู่แล้วก็อยู่ในรายชื่อโครงการนะคะที่เตรียมจะพิจารณาแล้วนะคะ หลักการสำคัญของการพิจารณาก็คือจะต้องเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้นะคะ มาตรการที่ออกมานะคะ เขาก็บอกว่าไม่ใช่เป็นการหาเสียงค่ะ แต่เป็นช่วงที่จะกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายนะ เพราะการอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยที่สำคัญในตอนนี้นะคะ โดยจะนำแพ็กเกจต่างๆนะคะ เข้ามาในครม.ให้เห็นชอบได้เร็วที่สุด ซึ่งคาดว่าประมาณกลางเดือนหน้านะคะ เดือนพฤศจิกายน พร้อมกับของขวัญปีใหม่เลยนะคะ คำว่าของขวัญปีใหม่เนี่ยก็เตรียมตัวรอค่ะทุกคนของขวัญปีใหม่จะมีอะไรบ้าง บัตรคนจนจะได้อีกกี่เด้งนะคะ ติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังมีมติเห็นชอบงบกลางปี หกหก ด้วยนะคะ วงเงิน สามร้อย ล้านบาท ใช้ในการขยายระยะเวลาช่วยเหลือค่ากาสหุงต้มให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะใช้ในรอบของเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ อนุมัติแล้ว ดังนั้นนะคะ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย แล้วบอกว่าได้ค่าแก๊สไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเขามีรายละเอียดมาให้ด้วยนะคะ ว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่ ใช้สิทธิ์ได้เมื่อไหร่ ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะ เกดก็ได้ทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยยาวเกินไปนะคะ ทุกคนตัวรับของขวัญปีใหม่กันได้เลยค่ะ คนละครึ่งเฟสหกก็อยู่ในรายการที่เตรียมที่จะพิจารณาแล้ว ยังมีของขวัญปีใหม่อื่นๆอีกนะคะ ที่จะให้ประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์กันอย่างเต็มที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ยาวถึงปีหน้าเลยนะคะ มกราคมปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ สถานะสมบูรณ์แล้วก็รอเดือนมกราคมเช่นเดียวกันค่ะ เดือนมกราคมนี้มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องเลยนะคะ ซึ่งทางเพจนะคะก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะ และถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ